ก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมเนี่ยผมไปสู่แสน sub กันด้วยนะครับทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะไม่กดนะผมจะเข้าไปหลอกหลอนในฝันทุกคนเลยนะครับไปแล้วเจอกันอ่ะคนที่ชัวร์ครับเพื่อนๆผมชางเองนะคะและอยู่ในแบบของ All Star Tower Defense กันเองครับผมโอ้ไม่ได้อัดกันนานเลยนะครับสำหรับใน map ของ All Star นั่นเองนะซึ่งเราห่างหายกันไปนานมากหลังจากที่เราไปประเดิมกองทัพที่กับการเล่นเกม Anime Fighter มาตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือได้ทำทีมเป็นปัจจุบันเรียบร้อยแล้วสำหรับ Anime Fighter ก็ปล่อยกันไปก่อนแล้วค่อยทำต่อตอนนี้เรามาสนใจ All Star ก่อนดีกว่านะเออไม่ได้ทำนานมากๆตั้งสองสัปดาห์เลยเนี่ยครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเป็นศึกระหว่างบิล vs กับยูตะนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของบิลเนี่ยตีสิบวิเท่าๆกับยูตะแต่เรื่อง damage นี่โคตรง่อยเลยฮะคือแบบกร่อยเลยอ่ะคือกับกรอบเลยครับสำหรับบิลนะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ของศึกประชันพลังกันเองนะก็ผมไม่มั่นใจว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับใครจะชนะนะแต่ก็มีแววที่ยูตะจะชนะเหมือนกันนะตอนนี้ถามว่าทำไมผมถึงเอายูตะมาก่อนตอนนี้ผมมีแค่ยูตะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเวลา on เอา อี เอ็กซ์ พี เลยครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวน่าจะ on อี เอ็กซ์ พี แล้วนะฮะแทนจากการ on Anime Fighter เนาะก็กลับมา on All Star แล้วนะครับผมก็ก่อนไปดูกันนะครับช่วยฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วเกิดชื่นชอบคลิปผมมากๆนะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมคนละหนึ่ง sub นะคะหน่อยในการนะครับผมก็ใกล้จะถึงแสน sub แล้วนะครับช่วยผมพาไปถึงหนึ่งแสน sub ด้วยนะครับผมโอเคไก
バウムちゃん。
ด้วยสายตาที่แหลมคมและชาญฉลาดของผมนั้นโอ้โห ผมได้วางยูตะนี่คือแบบว่าตรงมากๆเลยครับผมซึ่งดูดิครับทุกคนคือตรงเป็นแบบโอ้โหดูเห็นไหมตรงมากๆฮะด้วยสายตาที่ที่ยาวแล้วก็ไม่เอียงของผมก็สามารถที่จะวางให้ยูตะตรงได้แบบเรียงแถวกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคก่อนอื่นตอนนี้เรา wave ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราวางยูตะตรงนี้ก่อนละกันนะ <coughs> เดี๋ยวยูตะฝั่งนี้เราจะวางไว้ข้างในละกันนะครับผมระยะมันก็สั้นด้วยก็รู้ๆกันอยู่นะครับสลับระยะของยูตะนี่มันเท่าไหร่ตั้งเก้าสิบเลยเนี่ยนะฮะสั้นมากๆเลยส่วนของท่านบิวเป็นไงบ้างแล้ว <coughs> โอ้เอาฝั่งของศัตรูดิครับท่านบิวก็อัพอยู่ที่สี่ขั้นแล้วท่านบิวอัพได้ประมาณหกขั้นอย่างง่ายสินะตีสิบวิระยะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งระยะเยอะกว่ายูตะนะดูดูตรงแล้วยูตะน่าจะแห้งหน้าดูเลยฟะระยะมันก็มากกว่าพอสมควรเลยแต่สลับดู skill ท่านวิวหน่อยสิรับชม skill ท่านวิวท่านวิว skill เป็นไง เป็นการปล่อยลำแสงเอาออกมาใส่เบ้าหน้าศัตรูหรือเปล่าใช่ด้วยเอามาใส่เบ้าหน้าศัตรูแล้วก็ระเบิดจากภายใน อย่างริวโอนั่นเอง ตู้เป็นไงระเบิดยางภายในจริงๆด้วยครับผมตอง ไม่นะตองยูตะเราจะสู้ได้หรืองั้นหรือไม่เนี่ยเราต้องทำการอัพยูตะบ้างแล้วนะฮะในส่วนของเราเราอัพตันได้อยู่ที่ประมาณหกล้านห้าหมื่นหนึ่งพันเอ้ยอัพได้อยู่ที่ห้าหกล้านห้าหมื่นหนึ่งหมื่น damage ของยูตะนั้นอยู่ที่ประมาณหกหมื่นห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสามระยะเก้าสิบตีสิบวินั่นเองครับผมซึ่งยูตะจะแห้งหรือไม่นั้นคุณผู้ชมลองเชียร์กันหน่อยสิครับว่าตัวของยูตะนั้นจะชนะท่านบิลได้หรือเปล่าซึ่งที่เป็นเทพทำลายล้างแล้วท่านบิลก็ทำการระเบิดใส่ศัตรูอัดตัวอย่างเมามันด้วยการใช้แค่นิ้วเดียวปล่อยลำแสงออกคล้ายๆกับพระอาทิตย์ออกมาแล้วก็ปล่อยไปที่ศัตรูตู้มศัตรูก็หายไปเป็นหายเป็นปิดทิ้งเลยครับผมส่วนของยูตะนั้นเราก็ ยังไม่ได้ทำ damage เลยครับผมลิกาก็ปล่อย แบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ ด้วยระยะของยูตะเนี่ยนะครับที่วงอยู่ที่เก้าสิบใช่ไหมซึ่งมันตีไม่ถึงบ้านครับผมผมก็เลยคิดว่าจะขายทิ้งฮะแล้วก็เอามาอัพให้กับตรงนี้นะเอามาไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งขออนุญาตย้าย location หน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ฮะตัวของยูตะก็ตีถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ส่วนตัวของหน้าไว้ตรงนี้ส่วนตัวของกองทัพด้านหลังก็จะไว้อย่างนี้นะครับเราอาจจะอัพชาร์จหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะก็ยูตะถึงว่าใช้เงินเยอะไหมก็เยอะพอสมควรเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เราสามารถขายยูตะได้อยู่ที่ เจ็ดแสนใช่ไหมแต่เราคูณสองไปเราก็จะสามารถ ตัวละหนึ่งล้านสี่แสนกว่าๆนั่นเองฮะหรือว่าประมาณล้านห้าล้านหกนั่นแหละครับผมส่วนตอนนี้เราทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับทำการเก็บเงินให้ไวที่สุดแล้วก็ทำการอัพให้ได้ตันทุกตัวที่เร็วที่สุดครับผมส่วนตัวของท่านบิวนั้นครับผมเรายังไม่ต้องมาทำอะไรฮะท่านบิวนี่คือแค่สามตัวนี่คือไม่รู้ว่ายูตะจะแห้งหรือเปล่าเดี๋ยว damage เยอะก็ damage เยอะจริงเหอะ โอ้รู้สึกว่ายูตะสีตรงนี้รู้สึกว่ามันดูตรงกันมากเลยนะครับทุกคนซึ่งผมไม่ได้ตาเอียงมาเช่นหรือเปล่า ผมเป็นคนที่เข่งตรงนี้มากเลยนะทุกคนโอ้ยตัวพวกนี้มันบังซึ่งมันตรงกันหรือไม่ ซึ่งมันตรงกันฮะเออตรงกันตรงนี้เราตรงกันหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะคนดูช่วยดูให้ผมหน่อยละกันเนี่ยฮะโอเคตอนนี้ wave สี่สิบห้าแล้วด้วยนะถึงเวลาเราเริ่มอัพกระจายอัพให้ครบทุกตัวเลยละกันนะครับเราดองเงินมาพอสมควรแล้วก็ damage ของเรานำอยู่ที่ สามจุดสี่ บี แล้วตอนนี้นะครับนำนำท่านบิวอยู่อ่ะนิดหน่อยนะไม่เยอะมากครับโอเคตอนนี้ยูตะช่วงตรงนี้นะฮะเราจะตีเป็นแบบไหนเอออยากเห็นมันเลยเห็นนานแล้วยูตะลูกรักมันจะเป็นการเหมือนว่า อัดพลังบันไดดาบแล้วก็เอาไปฟันหัวศัตรูหรือว่าคอศัตรูเลยอะไรนะใช่ไหมวิ่งไปแบบนี้คือไม่เหนื่อยบ้างเหรอนี่ แบบใช้ฮาคิแล้วก็เปิดแล้วก็ใส่ริโอใส่ยูตะแล้วก็ดูยูตะแตกจากภายในอย่างเงี้ยไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะโอเค wave สี่สิบหกเลยด้วยนะครับน่าจะจบประมาณ wave ห้าสิบไม่ก็หกสิบนั่นแหละเดี๋ยวช่วงหลังๆก็จะเริ่มขายตัวแอร์ทิ้งละเดี๋ยวเราอัพทุกตัวก่อนเนาะ ตัดไปที่ wave หกสิบอันแสนยาวไกลของเราตอนนี้นะฮะก็ ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เลยครับสำหรับช่วงนี้นะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้ท่านบิลของเราเดี๋ยวก็ทำ damage ก็พอๆกับเราเลยห่างกันแค่ หนึ่ง บี เองนะครับ หนึ่ง บี นี่มันเยอะนะ แล้วก็ของเราเนี่ยต้องช่วยกันกันแอร์ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยไหวจริงๆผมพูดไว้เลยนะโกคูไคโอเคนนี่ต้องช่วยเราเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีคนกันแอร์นะตอนนี้ตัวแอร์ออกมาแล้วนะครับน่าจะใกล้จบกันเต็มทีแล้วยังดูชิวๆอยู่เลยนะสำหรับตรงยูตะนี่ก็เริ่มออกมาแล้วเนี่ยผมว่ายูตะแห้งจริงเลยว่ะ ผมดูทรงแล้วยูตะแห้งว่ะไม่น่าจะงานกับท่านวิวไหวสมกับเป็นเทพจริงๆ เทพแห่งการทำลายล้างจะสู้กับมนุษย์ธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอไอพวกลิงกัง <laughs> พวกลิงกังตอนนี้น่าจะกำจัดตัวแอร์ได้ให้หมดก็น่าจะเริ่มจบแล้วนะครับผมโอเคผมอัพคีราไปก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ได้ตัวเดียวอ่ะหกสิบหกล้านนะแต่ใช้ที damage น่าจะเยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวก็เริ่มออกมาเยอะแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นนะแต่ผมยอมรับนะว่าท่านบิวเก่งจริงๆนะซึ่งซึ่งแบบโอ้โหตัวอวยของเขาก็ทำไงเราจะสู้กับยูตะลูกรักของเราซึ่งตอนนี้คือยูตะยังไงถึงจะแพ้ยังไงก็ยังเป็นลูกรักของผมอยู่นะโอเคแอร์หมดแล้วเนาะน่าจะขายทิ้งได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการขายทิ้งนะครับตอนนี้แอร์หมดแล้วนะฮะน่าจะใกล้จบถึงเต็มทีแล้วรอกดคีระอย่างเดียวเลยนะ คีระมีไว้กันแอร์แค่นั้นนะฮะ ตอนนี้มาน่าจะถึงศึกกันที่แท้จริงแล้วขึ้นมาอยู่ด้านบนน่าจะเห็นทิวทัศน์ที่กว้างกว่านะครับ เห็นไหมแปลกกันเลยทุกคนตัวของท่านบิวนี่คือตัวนี่ถ้าจะไม่ออกแต่ตัวของยูตะไปถึงตรงกลางแล้วเห็นไหมโอ้โห เอ้ยยูตะ กับดิก้าช่วยเขาหน่อยปล่อยพลังลำแสงทำลายล้างออกไปหน่อยได้ไหมอ่ะเหมือนในอนิเมะนี่คือเท่เหลือเกินแต่พลังทำลายล้างในเกมนี้คือยังกังนะยืงไม่ได้ถึงหกสิบห้า wave ไปถึงว่าโหดแล้วสมกับการเป็นลูกรักของผมจริง damage มันเยอะก็จริงนะมันก็พวกบ้าพลังยังไงไม่รู้เลยครับผมทุกคนยูตะน่าจะกำจัดพวกนี้สบายครับแต่ท่านบิวมันก็ตีสิบวิเหมือนกันนะวันนี้ครับผมว่าใครจะแห้งนะครับทุกคนลองทายกันดูนะครับว่าใครจะแห้งนะครับ และอีกอย่างท่านบิวยังเป็นธาตุความมืดด้วยนะครับธาตุมืดเนาะธาตุความมืดนะครับก็แปดตัวแล้วตอนนี้ damage อยู่ที่สี่ล้านนะฮะก็ต่างจากยูตะอยู่ประมาณล้านกว่าๆนะฮะตัวออกมาแล้วนะครับ wave หกสิบหกตัวเริ่มหลุดไปแล้วผมว่ายูตะน่าจะเริ่มแห้งแล้วครับแต่ก็มีหวังอยู่นะ นายน่ะมาได้แค่นี้จริงๆอย่างนั้นเหรอยูตะคุง ยูตะ นายมาได้แค่นี้จริงๆอย่างนั้นเหรอยูตะคุง no ยูตะแห้งครับทุกคนครับท่านบิวก็นิดเดียวครับผมแห้งครับเรียบร้อยครับผมยูตะเราทำ damage มากกว่าท่านบิวนะครับยังแพ้เรื่องระยะอ่ะเนาะอย่างว่านะครับ ท่านบิว <laughs> ก็ยังคงชนะนะครับยอมรับความพ่ายแพ้ครับผม เอาละครับผมทุกคนครับเป็นไงกันบ้างครับผมทุกคนเชียร์ใครครับผมระหว่างบิวกับยูตะฮะก็สำหรับคนส่วนตัวมองก็จะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ชอบยูตะบางคนก็ชอบท่านบิวนะครับก็ผมก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันคอมเมนต์ให้หน่อยว่าชอบกันหรือเปล่าแล้วก็อยากให้ทำตัวอะไรไปทำอะไรเกี่ยวกับ All Star อยากให้ทำตัวอะไรทำทีมอะไร เวทอะไรสามสองตัวตัวอะไรเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้ผมด้านล่างหน่อยละกันนะแล้วก็ ก็อย่าลืมเลยนะครับทุกคนนะครับผมไม่ขออะไรมากนะฮะช่วยกันกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์หน่อยเลยครับแล้วก็กดติดตามผมด้วยเนาะก็ใกล้ถึงแสน sub แล้วนะครับก็ช่วยผมพาไปถึงแสน sub ด้วยนะสัญญาว่าผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้ครับลงมาให้ทุกๆวันเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมไหวนะครับผมแล้วผมก็จะขอพูดคำสุดท้ายก่อนจากลากันนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าตอนนี้ผมซาโยนาระครับผมมานาเน่